สวัสดีคุณตาคุณยายทุกท่านค่ะ วันนี้สวยหล่อจังเลยไหนขอเสียงคนหล่อคนสวยด้านหน้าหน่อยสิคะ ไม่ดังเลยไม่ดังเลยขอเสียงอีกที ว้าววันนี้นะคะเป็นวันท่านเลขาค่ะเชิญที่ด้านบนเวทีค่ะและเรียนเชิญนะคะท่านชาคริต ตันพิรุฬห์ค่ะท่านนายอำเภอทองผาภูมิที่บริเวณด้านบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดในลำดับถัดไปค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับพ่อบ้านของเราและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ขออนุญาตเชิญตัวแทนนะคะในส่วนของชุมชนด้วยนะคะเชิญ ประมรค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะด้านบนเวทีค่ะ ประธานชุมชนแต่ละชุมชนมาไหมคะเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยนะคะ แม่มณีบอกยังเต็มปากอยู่เลย <laughs> อ๋อเจ้ามาแล้วอ๋อเจ้า
กับผมนายสรวุฒิ ศรีธันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิในนามของเทศบาล ตำบลทองผาภูมิขอขอบพระคุณท่านชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการวันผู้สูงอายุ แห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ การจัดงาน ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อรณรงค์สร้างกระแสให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญ ในการดูแลสุขภาพในวัยผู้สูงอายุ ทั้งด้านกายใจสังคม จิต สภาพแวดล้อม 2. เพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชุมชนและครอบครัวได้มีส่วนร่วมกิจกรรมในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 3. เพื่อการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ ก่อให้เกิดความรักความอบอุ่นในครอบครัวผู้สูงอายุ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติศักดิ์ศรีคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ 4.
ก็เน้นกิจกรรมในการดำเนินงานที่ร่วมกันของทุกภาคส่วนราชการด้วยกัน รวมถึงเป็นการให้เห็นถึงความสำคัญในวันนี้นะครับ การ จัดกิจกรรมในวันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการช่วยการส่งเสริมตระหนักนะครับสนับสนุนให้สถาบันครอบครัวนะครับ ได้นี้นะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งไว้ทุกประการ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และทุกท่านในครอบครัวของท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขตลอดไป วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ของเทศบาลตำบลทองผาภูมิณบัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะเสียงปรบมือค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายอำเภออยู่ด้านบนเวทีนะคะพร้อมผู้บริหารนะคะในโอกาสนี้นะคะ สามท่านด้วยกันนะคะเป็นผู้ที่รักษาสุขภาพและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงตามวัยอย่างดียิ่งนะคะ ควรแก่การยกย่องและเป็นแบบอย่างที่ดีนางบุหงามาโนชค่ะจากชุมชนพัฒนาทองผาภูมิค่ะ โอ้โหวันนี้คุณยายแต่งตัวสวยเลยปรบมือให้คุณยายบุหงาหน่อยคุณยายเชิญด้านหน้าค่ะ คุณยายบุหงานี่ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ89โอ้โห ปรบมือดังๆค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณยายอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะต่อไปค่ะของชุมชนวังท่าขนุนค่ะนางวันดีมงคลทิพย์ค่ะ โอ้โหคนนี้ค่ะ ขอเจ้าหน้าที่ดูคุณยายด้านข้างเวทีขึ้นลงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คุณยายวันดีนี่ เท่าไหร่แล้วคะ
ยายคนนี้นี่
91แล้วเหรอ
91 91
โอ้โห
ยังแข็งแรงอยู่เลย เรียนหนังสือก็เก่ง
เรียนหนังสือเก่งโดยเฉพาะ
คิดเลข
คณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์
ไม่เคยตกเลยคนนี้ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกเลย
ขอเสียงปรบมือให้คุณยายวันนี้ด้วยครับ
คุณยายวันดีที่นายกขามีความสามารถพิเศษนะคะ
เพราะว่าวางมือมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับยายแจ๋วยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ค่ะแล้วก็
ขอเสียงปรบมือให้ยายแจ๋วด้วยครับ
ค่ะขอเชิญตัวแทนของแต่ละชุมชนค่ะขึ้นด้านบนเวทีนะโอ้นี่ยายแจ๋วนอกจากรับไปประกาศแล้วทางชุมชนมีกระเช้ามอบให้คุณยายด้วยนะคะ ค่ะเชิญท่านนายกท่านรองนายกทั้งสองท่านท่านเลขาท่านที่ปรึกษาด้านบนเวทีค่ะร่วมถ่ายรูปแสดงความยินดีกับนะคะผู้สูงอายุทั้ง3ท่านนะคะ
นี่นะครับรางวัลอย่างนี้ครับต้องบอกว่านอกจากอายุจะเยอะแล้วนะครับต้องแข็งแรงด้วย
เดี๋ยวนะคะ
นะครับ อ๋อไม่ balance ใช่ไหมครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อะไรครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านอยู่ด้านบนเวทีด้านหลังก่อนนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะจากฐานบุญพาเช่นกันค่ะนายจตุรงค์ศาสนะค่ะ
ครับพี่พัฒน์อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับส่วนคนต่อไปนี่ก็คือน้องบอยน้องบอยเนี่ยถ้าใครลงมาท่าน้ำในช่วงเวลายามเย็นยามบ่ายจะเจอตลอดเพราะเป็นจิตอาสาที่ดูแลในเรื่องของภัยพิบัติทางน้ำของทางเทศบาลครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนงานเทศบาลมาด้วยตลอดครับน้องบอยต้องขอขอบคุณและโอกาสนะครับได้ยินรถหมอครั้งใดก็นี่นะครับมือหนึ่งครับของทางกู้ภัยการของเรานะครับป๋าเบียดจะเอารถตู้ออกไปช่วยเหตุตลอดนะครับยกรถลากรถช่วยผู้ประสบภัยครับป๋าเบียดของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะอีกสองท่านค่ะนายสมนึกปานหงค่ะหรือว่าลุงเปี๊ยกนั่นเองมือหนึ่งค่ะคนนี้เรื่องอะไรคะ
ครับสำหรับลุงเปี๊ยกที่นี้แต่ก่อนเป็นเจ้าที่งานป้องกันของทางเทศบาลแต่ตอนนี้เป็นเกษียณแล้วแต่ว่าเวลามีเหตุสัตว์เลื้อยคลานงูเข้าบ้านอะไรเข้าบ้านจะเป็นคนแรกนะครับที่เป็นเหตุจับงูมาแล้วไม่ต่ำกว่าพันตัวครับคนนี้ครับแน่นอนจริงๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะจับแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะไม่ได้จับแล้วไป
รู้จักประวัตินะครับจริงๆแล้วเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งครับกู้ภัยการของอำเภอทองผาภูมิของเรานะครับแล้วทำงานช่วยเหลือนะครับในพื้นที่ในเรื่องสาธารณภัยต่างๆมาโดยตลอดนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็ทีมงานนี่คือน้องยา น้องยานี่มาจากพิทักษ์การนะครับ คนนี้ก็จะดูแลเรื่องนะครับของการจราจรนะครับ เวลามีงานต่างๆก็มาช่วยจัดรถจัดการจราจร แล้วก็ดูแลในเรื่องของ
ของหน่วยงานนะคะ จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาค่ะขอบพระคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับ และท่านอำเภอด้วยแล้วก็ทีมงานนะสทด้วยที่ให้ความสำคัญกับวันผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุที่นั่งทั้งหมดที่เนี้ยเดิมก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้ที่มี ครูประโยชน์อะไรประโยชน์กับสังคมและส่วนรวมนะมีคนที่เคยทำงานเหมือนพวกเราเนี่ยมาก่อนเรานะครับ เป็นผู้บุกเบิกแล้วกันเริ่มต้นนะครับ กับความเจริญที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็เป็นคนที่เคยบุกเบิกและทำมานะครับ วันนี้บางคนก็ยังทำอยู่นะครับ แล้วบางคนก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้องทำต่อนะครับ ก็ถึงมีโอกาสสสไก่ได้มาทำงานกับนายกปาล์มนะครับ ได้ทำงานด้านสจตูนท่านนายกบุก็มาทำรุ่นต่อไป ก็มาสร้างความเจริญบ้านเรานะครับ แล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงขอโม้นิดนึงนะครับ ปีหน้านะครับท่านนายกปาล์มและทีมงานท่านได้ของบประมาณปรับปรุงพื้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโดมเลยหลังคาโค้งเลยใหญ่ๆเลย ต่อไปเราไม่ต้องใช้โดม เต็นท์แล้วเป็นโดมหลังคาเมทัลชีทอย่างดีเลย เอาไว้เล่นกีฬาฟุตซอลได้ด้วยดีไหมครับ ตบมือให้ท่านนายกปาล์มและทีมงานหน่อยนะครับ ก็ในปี 69 นะครับก็ได้แล้วเนาะก็นายกปาล์มมาก็ห่วงใยพี่น้องประชาชน เรื่องน้ำก็ทำอยู่ทำต่อจะทำให้สำเร็จ แต่ว่ามันมีกระบวนการขั้นตอนนะครับ เรื่องน้ำประปาดื่มได้ แล้วน้ำประปาสะอาดนายกปาล์มเจอผมทีไรก็ท่านสสของบเจอทีไรก็ขอบอกชาวบ้านเดือดร้อนจะขอแต่งบประมาณนะครับ เดี๋ยวจะเอางบประมาณมาทำเรื่องน้ำประปาให้เราที่เป็นหินปูน เวลาสุขภัณฑ์บ้านเราเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมีหินปูนตกตะกอนต่อไปจะทำให้สะอาดไม่มีแล้วแต่ต้องรอนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้แหละนะครับ เนื่องจากเป็นปัญหามานานและหลายสิบปีนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่าทำให้นะครับ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถนนซีเลนจากทองผาภูมินะครับ ไปทางสังขบุรีงบประมาณปี69 930 ล้านบาทเอาไหมครับ โอ้เอาตบมือให้ท่านรัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์หน่อยเนาะแล้วก็ท่านนายอำเภอด้วยท่านสจตูนด้วยแล้วท่านนายกปาล์มท่านนายกปู่ด้วยทุกคนเนี่ยสะท้อนปัญหานะครับให้กับผมรู้ผมก็ไปผลักดัน แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็จัดงบประมาณมาให้คนอำเภอทองผาภูมินะครับ แล้วก็ยังมีงบจากแยก ทองผาภูมินะครับ ขึ้นไปทางอำเภออีกนะครับ งบอีก 80 ล้านบาทนะครับ ในปี 69 เป็นสี่เล่น ตบมือให้ท่านนายอำเภอหน่อยท่านนายอำเภอ
นะโมพร้อมกันก่อนครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต ทุติยัมปิพุทเทภมาเดนะ แต่วาระกเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต ตติยัมปิพุทเทปมาเดนะ ดวาระกเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมา แด่พระพุทธ ขอพระองค์ ทรงเมตตา ยกโทษให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ขอให้กรรมนั้นๆจงเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิด สาธุครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะสรงน้ำพระพุทธก่อนนะคะต่อด้วยท่านสส นะคะต่อด้วยท่านนายกชัย ค่ะนายกปาล์มเชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ